การเซตออนไลน์ให้ตัวเครื่องสแกนใบหน้าให้ออนไลน์ผ่าน Cloud นะครับ หลังจากที่เราทำการดู report แบบง่ายๆนะครับ ผ่านหน้าตัวเครื่อง แล้วก็ผ่านการดึงข้อมูลผ่านแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี นะครับ ที่ Export ออกมาเป็นไฟล์ Excel เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ที่ให้ลูกค้าเนี่ย ใช้งานง่ายๆ แบบสะดวกสบายนะครับ โดยการดู report ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านระบบ Cloud ที่เรามีให้บริการนะครับผม แต่ว่าขั้นตอนนี้อาจจะตั้งค่าเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ จากที่เราเคยคุยกันไว้ในลำดับแรกนะครับนะ การตั้งค่านะครับจะแยกออกเป็นนะครับ เก้า part ดังนี้นะครับ ตามที่ช่างบอกนะครับ หนึ่งนะครับ การสมัครใช้บริการ Cloud นะครับนะ ผ่านเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอ็น เอ ที ที ดอท คอม โคลอน แปดสิบสอง นะครับ อันนี้นะครับเป็น Cloud Platform Intelligence นะครับที่เราให้ลูกค้าใช้งานฟรี ไม่คิดค่าบริการรายเดือนหรือรายปีนะครับผมนะสองนะครับ หลังจากที่เราสมัครใช้บริการ Cloud แล้วนะครับ เราจะทำการนะครับเซตออนไลน์นะครับให้ตัวเครื่องสแกนใบหน้านะครับ โดยหน้างานนะครับด้านหลังเครื่องจำเป็นต้องมีสายแลนทิ้งไว้ สายแลนเส้นนั้นจะต้องต่อกับเราเตอร์หรือต่อกับสวิตช์นะครับเพื่อออกอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อให้ผ่านระบบ Cloud สามนะครับเราจะ add device ไอ ดี นะครับโดยเอา ไอ ดี ของตัวสแกนหน้าเนี่ย add เข้า Cloud เพื่อให้มันออนไลน์ ให้มันมอนิเตอร์ให้มันบริหารข้อมูลได้นะครับนะ สี่ การสร้าง Department นะครับแผนกปลีกย่อยนะครับ บางองค์กรมีหลายแผนกนะครับ เราจะไม่รวมข้อมูลเป็นก้อนเดียวกันนะครับ เราจะกระจายนะครับ สิบ คนนี้อยู่แผนก หนึ่ง สิบ คนนี้อยู่แผนก สอง เพื่อให้ง่ายต่อการบริหารข้อมูลการมอนิเตอร์การเก็บ log time นะครับ ห้า นะครับ สอนการ add ชื่อพนักงานผ่าน Cloud แล้วส่งชื่อพนักงานนะครับ เข้าไปที่ตัวเครื่องสแกนหน้านะครับหกนะครับ จะเป็นการสร้าง shift นะครับ หรือกะการทำงานให้พนักงานคนนั้นๆนะครับ บางองค์กรนะครับ มีการทำงานมากกว่าหนึ่งช่วงเวลา เอช อาร์ หรือคนบริหารข้อมูลนะครับ ก็จะมีตารางเวลานะครับ แล้วมายิง log time ให้เขานะครับว่าเงื่อนไขของเขาคือเข้างานกี่โมง ออกงานกี่โมง แต่องค์กรผมมีแค่ช่วงเวลาเดียวนะครับ ก็เลยไม่ได้ยากนะครับ คือว่าช่วงเวลาเดียวหมายถึงว่าเข้างาน แปดโมงเช้าเลิกงานหลัง ห้าโมงเย็นแค่นั้น แต่บางที่จะมีเช้าสายบ่ายดึก เดี๋ยวว่ากันนะครับ เดี๋ยวสอนว่าตั้งค่าอย่างไรนะครับผม ข้อที่ เจ็ด นะครับ จะเป็นการดู report พนักงานนะครับ จะดูแบบ สอง รูปแบบผ่าน Cloud ครับ ดูแบบตารางง่ายๆ in และ out แล้วก็ดูแบบขั้น advanced นะครับ ในการเก็บวันในการทำงาน เก็บชั่วโมง ดูการมาสายเดือนนี้สายกี่ครั้ง รวมเป็นสายกี่นาที มี โอ ที หรือเปล่านะครับ โอ ที กี่วัน โอ ที กี่ชั่วโมงนะครับนะแปดนะครับ จะเป็นการสร้างวันหยุดประจำปีอ่าคำถามคือสร้างเพื่ออะไร สร้างเพื่อบางองค์กรนะครับ เขาจะดูแค่วันทำงาน สร้างเพื่อให้ระบบ Cloud เนี่ยเอามาคำนวณในเดือนนั้นๆ ที่พนักงานมีการเข้างาน ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าถ้าเราไม่สร้างวันหยุดประจำปีไว้ แต่คุณให้พนักงานหยุด กลายเป็นว่าเดือนนั้นนะเขาจะเป็นช่องว่างแหว่งหรอว่าวันนี้ทำไมคุณไม่ทำไม่มาทำงาน แต่เปล่าหรอกครับ วันนั้นเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดประจำปีที่เขาต้องหยุดอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าเราอ่ะไม่ได้ตั้งวันหยุดประจำปีให้เขานะครับลำดับที่หนึ่งครับ การสมัครใช้บริการ Cloud ผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ให้เรานะครับมาที่หัวข้อ Register Company นะครับ จากนั้นนะครับตั้งชื่อบริษัทนะครับ Short Name บริษัทครับ ตัวย่อครับ หัวข้อที่สามนะครับ ให้เลือกเป็น Asia Bangkok เป็น Time Zone เวลานะครับ Name ครับ H ชื่อ เอช อาร์ หรือชื่อผู้สมัคร Cloud นะครับ หัวข้อนี้สำคัญครับ คืออีเมลในการล็อกอินใช้ระบบ Cloud นะครับผมแล้วก็รหัสผ่านในการล็อกอินนะครับผม หลังจากกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ให้กดคำว่า Register นะครับผมจากนั้นนะครับ เรานะครับทำการล็อกอินได้เลยนะครับผมเพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะสมัครใช้บริการ Cloud Browser ได้แล้วนะครับผม ลำดับที่สองนะครับ หลังจากที่เราทำการสมัคร Cloud แล้ว คราวนี้ถัดไปนะครับ จะเป็นการเซตออนไลน์ให้ตัวเครื่องสแกนใบหน้าให้ออนไลน์ผ่าน Cloud นะครับ ให้ลูกค้านะครับทำการเสียบสายแลนเข้าหลังเครื่องนะครับหลังจากเราต่อสายแลนเรียบร้อยนะครับ สังเกตดูจะมีไอคอนรูปเครือข่ายโผล่มาที่ด้านบนมุมขวานะครับ จากนั้นนะครับเข้าที่เมนู เลือกที่หัวข้อระบบ เลือกที่หัวข้อตั้งค่าคอม กดโอเค จากนั้นเข้าหัวข้อ Ethernet จากนั้นนะครับ หัวข้อ ดี เอช ซี พี นะครับ จากคำว่าไม่นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นใช้นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าตัวเครื่องได้หมายเลข ไอ พี มามีอินเทอร์เน็ต ก็จะมีหมายเลข address บอกตรงนี้นะครับผม จากนั้นกดออกครับ จากนั้นนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งให้เข้ามาที่การตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ กดโอเค จากนั้นนะครับ โหมดเซิร์ฟเวอร์คำว่าไม่ให้เปลี่ยนเป็นใช้นะครับผม จากนั้นนะครับ เรากดย้อนกลับ อี เอส ซี แล้วกดโอเคบันทึกนะครับ โอเคครับ เพียงแค่นี้นะครับ การตั้งค่าออนไลน์ของตัวเครื่องก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม เปิดใช้งาน ดี เอช ซี พี การตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์เปลี่ยนจากไม่เป็นใช้นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูครับ ขั้นตอนถัดไปว่าทำยังไงต่อครับผม ขั้นตอนที่สามนะครับ เป็นการ add ไอ ดี Cloud ของอุปกรณ์นะครับ เครื่องสแกนหน้านะครับ เข้ามาในเบราว์เซอร์นะครับ หลังจากที่เครื่องเราออนไลน์แล้วนะครับ คราวนี้นะครับ การดู ไอ ดี Cloud ของตัวเครื่องเนี่ย มีอยู่สองที่นะครับ หนึ่งคือข้างกล่องแพ็กเกจของสินค้านะครับ ในหัวข้อ Serial No นะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย แซด เอ็กซ์ นะครับ หรือดูจากด้านหลังเครื่องก็ได้นะครับ ข้างๆพอร์ตแลนนะครับ อักษรจะขึ้นต้นด้วย แซด เอ็กซ์ และเป็นตัวเลขนะครับ นั่นคือ ไอ ดี Cloud ออนไลน์ของอุปกรณ์นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากลับมาที่ในเบราว์เซอร์นะครับ ให้เราไปที่หัวข้อ System Setting นะครับ หัวข้อ Device Management หน้านี้จะเป็นหน้าเพิ่มอุปกรณ์นะครับนะ สังเกตดูนะครับ ค่าเริ่มต้นจะว่างเปล่าเลย เพราะเรายังไม่ได้ทำการ add อุปกรณ์เข้าไป กดที่หัวข้อ Add ครับ จากนั้นนะครับ เรากรอก ไอ ดี Cloud ที่อยู่ในช่องหัวข้อ Serial No นะครับ ผมขออนุญาตกรอกสักครู่นะครับ แซด เอ็กซ์ อาร์ ซี สองเก้า จากนั้นนะครับ หัวข้อสำคัญ Type นะครับ ต้องเป็นหัวข้อ Fake Attendance Machine นะครับ จากนั้นนะครับ สิ่งสำคัญคือหัวข้อ Type นะครับ ให้เลือกเป็น Fake Attendance Machine นะครับผม แล้วก็โมเดลของเครื่องสแกนหน้าเรานะครับผม Device Name นะครับ Office Main Office ประตูทางเข้าประตูด้านหลังก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ จากนั้นนะครับ Department นะครับ ถ้าเรายังไม่สร้างนะครับ ให้เราเลือกเป็น เอ แซด ก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเราค่อยสร้างเพิ่มทีหลังได้ จากนั้นกด Save ครับ หลังจากที่เรา add ไอ ดี เข้าไปที่ตัวเบราว์เซอร์แล้วนะครับ ให้รออย่างน้อยนะครับ หนึ่งถึงสาม นาทีนะครับ เดี๋ยวตัวเครื่องเนี่ยมันจะ detect แล้ว auto จาก status offline นะครับ จะเปลี่ยนเป็นออนไลน์โดยทันทีนะครับ ภายในไม่เกิน สาม นาที หรือว่าถ้าลูกค้าคิดว่ารอนานเกิน สาม นาทีแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ออนไลน์สักที ให้ทำการถอดอะแดปเตอร์ของเครื่องสแกนหน้าแล้วเสียบใหม่หนึ่งครั้งครับผม หลังจากนะครับ ที่หน้าตัวเครื่องสแกนหน้านะครับ มีไอคอนรูปอินเทอร์เน็ตเพิ่มมาแล้วนะครับ คราวนี้นะครับในเบราว์เซอร์ให้เราทำการกด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งนะครับ ในหน้า Device Management นะครับ สังเกตดูนะครับ Status นะครับจากออฟไลน์ก็จะเปลี่ยนเป็นออนไลน์ นั่นหมายความว่าตัวเครื่องสแกนหน้าครับ sync กลับมาในเบราว์เซอร์แล้ว คราวนี้เราก็จะทำการตั้งค่าหรือบริหารข้อมูลอื่นๆ อีกในลำดับถัดไปนะครับผม สำหรับขั้นตอนถัดไปคือขั้นตอนที่สี่นะครับ คือการเพิ่ม Department หรือเราเรียกว่าแผนกปลีกย่อยของพนักงานนะครับ เพื่อให้เราบริหารข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปสร้างชื่อผู้ใช้นะครับ ให้เรามาที่หัวข้อ System Setting นะครับ หัวข้อเดิมนะครับ ที่เราเซตเครื่องเมื่อกี้นี้ จากนั้นมาที่หัวข้อ Department นะครับ จากนั้นนะครับเรากด Add Department เข้ามานะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ Department ที่หนึ่งนะครับ เป็นการเงินนะครับ โค้ดอาจจะเป็นโค้ด ศูนย์สอง นะครับ Save แล้วก็ผมก็จะ add เข้าไปอีกนะครับ เป็นแผนกต่อไปนะครับ แผนก เอช อาร์ โค้ด ศูนย์สาม อ่า add อีกครับผม แผนกช่างเทคนิค โค้ด ศูนย์สี่ เพียงแค่นี้นะครับ การสร้าง Department หรือว่าแผนกปลีกย่อยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับ เราจะทำการ add ชื่อพนักงานนะครับ แล้วส่งไปที่เครื่องสแกนใบหน้านะครับผมนะ ให้เรามาที่หัวข้อ Staff Management นะครับ แล้วก็หัวข้อ Staff Information ตอนนี้นะครับที่เครื่องคือมี ไอ ดี หนึ่งอยู่คือนายแชมป์นะครับนะแต่คราวนี้เรามีพนักงานนะครับที่เพิ่มเข้ามาที่อยู่แผนกที่เราสร้างไว้ต่างหากนะครับ กดหัวข้อ add ครับผม ไอ ดี เราจะรันจากเดิมก็ได้คือ ไอ ดี สอง สาม สี่ ห้า หรือจะแทนด้วยรหัสพนักงานก็ได้นะครับ คราวนี้ผมจะขอเป็น run number ปกตินะครับ คือ ไอ ดี ที่สอง Staff Code ก็คือลำดับที่สองนะครับ สิ่งสำคัญคือหัวข้อ Department นะครับผม เลือกให้ตรงกับบุคลากรของคนนั้นที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับเขาอยู่แผนกไหนนะครับ แผนกช่างเทคนิคนะครับผม มีเบอร์โทรศัพท์ไหมนะครับ เข้างานวันไหนมีการทดลองงานวันไหนนะครับนะ สิ่งสำคัญต่อไปคือชื่อครับ สามารถที่จะพิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยได้นะครับนะ ไม่เกินนะครับ สิบห้า ตัวอักษรนะครับ ที่จะไปโชว์ที่หน้าเครื่องตอนที่มีการสแกนนะครับ ผมใส่เลยนะครับ ช่างอ้วนนะครับผม อันนี้คือข้อมูลนะครับ พื้นฐานทั่วไปที่จำเป็นต้องใส่นะครับ แต่ถ้าลูกค้ามีมากกว่านี้ ก็สามารถที่จะใส่ให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้นะครับ มา phone number นะครับ email address address remark นะครับนะ ใส่ได้หมดนะครับนะ เพื่อเป็นการกรองข้อมูลของพนักงานคนนั้นๆนะครับ ผมขอใส่แค่นี้นะครับ แล้วกด save นะครับ จากนั้นนะครับยังไม่เสร็จนะครับ คราวนี้นะครับ หลังจากที่เราสร้างชื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการส่งชื่อนี้ให้ไปแสดงที่หน้าเครื่องสแกนใบหน้าของเรานะครับนะ จากนั้นนะครับให้เรากดมาที่หัวข้อ Staff Information หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ตัวเบราว์เซอร์เนี่ยมีการ refresh ตัวเองนะครับ หลังจากที่เราสร้างชื่อเสร็จแล้วนะครับ ผ่านเบราว์เซอร์ จากนั้นนะครับติ๊กนะครับเลือกชื่อที่เราสร้างไว้นะครับ อย่างเช่นของลูกค้าอาจจะมีมากกว่าหนึ่งชื่อ สิบ ชื่อ ยี่สิบ ชื่อนะครับ ก็สามารถที่จะติ๊กเลือกได้หมดเลยนะครับ ทุกชื่อนะครับ จากนั้นสิ่งสำคัญนะครับ หัวข้อด้านล่างครับ หัวข้อ send to device นะครับ หมายความว่าเราจะส่งชื่อนี้นะครับ ไปแสดงที่หน้าเครื่อง คราวนี้ถ้าเรามีเครื่องเดียวก็จะมีอยู่ชื่อเดียว แต่บางที่มีหลายสาขา มีมีหลายที่นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ เลือกให้ตรงนะครับ ว่าจะส่งชื่อนี้ไปที่เครื่องตำแหน่งไหน อย่างเช่น HI-VIEW เนี่ยมีหลายสาขา ก็จะมีให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะครับ เลือกให้ถูกต้องนะครับผม กด save จากนั้นนะครับ รอนะครับ หนึ่งถึงสาม นาที ชื่อนี้นะครับ ก็จะไปอยู่ที่หน้าเครื่องตัวสแกนใบหน้านะครับผม
ครับผมหลังจากขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ ที่เราทำการสร้าง staff หรือสร้างพนักงานในระบบ Cloud แล้วนะครับ ที่เราทำการใส่ไว้คือ ไอ ดี สอง ชื่อช่างอ้วนนะครับ อยู่ที่ Department ช่างเทคนิคนะครับผมคราวนี้นะครับ เราก็นำช่างอ้วนนะครับ ตัวจริง ๆนะครับ มาทำการสแกนใบหน้านะครับ เพื่อให้ใบหน้าเนี้ย match กับชื่อที่เราส่งมานะครับ คือช่างอ้วนนะครับ คราวนี้เราไปดูครับที่หน้าเครื่องเนี่ยชื่อมาหรือยังผ่าน Cloud นะครับนะ กดที่เมนูครับผม จากนั้นหัวข้อบันทึกผู้ใช้ จากนั้นดูผู้ใช้ไม่เพิ่มนะครับนะครับ คนแรกหนึ่งคือแชมป์นะครับ คือนายแชมป์คือมีไปแล้ว คราวนี้ช่างอ้วนที่เราเพิ่มมานะครับ จากเบราว์เซอร์เนี่ยชื่อจะมาอย่างเดียวนะครับ คราวนี้เราพาเขามาสแกนหน้าด้วย กดเข้าไปครับโอเคหนึ่งครั้ง กดคำว่าแก้ไขครับ เราก็ชื่อมีแล้วไม่ต้องสนใจครับ ลงมาที่หัวข้อใบหน้า นะครับแล้วก็นำช่างอ้วนนะครับมาสแกนหน้าให้เรียบร้อยนะครับเพียงแค่นี้นะครับการเพิ่ม staff ก็จะเสร็จอย่างสมบูรณ์นะครับนะอย่างเช่นองค์กรของลูกค้าครับมีหลายคนก็ส่งชื่อมาเป็น สิบ ยี่สิบ คนนะครับจากนั้นอ่ะค่อยมาเลือกพนักงานให้ตรงกับชื่อที่เราสร้างไว้นะครับให้มัน match กันให้มันจับคู่กันนาย A หน้านาย A ชื่อนาย B หน้านาย B นะครับให้มันตรงกันเพื่อที่ว่าเวลา log time ที่วิ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะได้จับคู่กับหน้า จับชื่อกับ log เวลาโชว์อย่างถูกต้องนะครับผมประมาณนี้ครับผม
ต่อไปนะครับขั้นตอนที่หกนะครับขั้นตอนนี้จะมีชื่อว่านะครับ การสร้างกะการทำงานให้พนักงานนะครับหรือการสร้าง Shift การทำงานให้พนักงานนะครับหรือการสร้างเงื่อนไขกรอบการเข้างานและออกงานให้พนักงานนะครับอยู่ที่ลูกค้าจะเรียกว่าแบบไหนนะครับ ให้เรามาที่หัวข้อ Attendance Management นะครับ จากนั้นนะครับเลือกที่หัวข้อ Staff Schedule นะครับ จากนั้นนะครับในหน้าต่างตรงนี้ครับจะเป็นรายชื่อพนักงานของเราทั้งหมดนะครับถ้ามีมากกว่าที่เราเห็นนะครับสามารถที่จะกดนะครับ next หน้าถัดไปได้นะครับนะคราวนี้ของผมเนี่ยมีพนักงานแค่สองคนนะครับบอกไปก่อนนะครับหัวข้อนี้นะครับถ้าเป็นองค์กรไม่ได้ใหญ่มากนะครับไม่ทำก็ได้แต่บางองค์กรเป็นองค์กรใหญ่ๆที่มีพนักงานเข้างานที่เป็นช่วงเวลาที่คนละช่วงกันจำเป็นที่จะต้องสร้างเงื่อนไขตรงนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับอ่ะคราวนี้ผมยกตัวอย่างก่อนองค์กรผมมีแค่ช่วงเวลาเดียวแต่ผมอยากจะสร้างเพื่อที่จะดูคนมาสายนะครับนะ เราก็เลือกติ๊กหน้าช่องว่าง staff ทุกคนนะครับเพราะว่าองค์กรผมเข้างานเวลาเดียวนะครับแล้วก็ติ๊กหัวข้อบวกข้างบนตรงนี้นะครับ สีเขียวนี้เพื่อเพิ่มนะครับเงื่อนไขในการทำงานให้พนักงาน นะ ตอนนี้นะครับ สังเกตที่มุมมุมซ้ายนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นปีและเดือนนั้นๆที่เราสร้างเงื่อนไขให้กับพนักงานนะครับตอนนี้คือปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเดือนห้าคือพฤษภาคมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับข้างล่างจะเป็นวันที่นะครับหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดของเดือนนั้นนะครับ ผมต้อง select all ก่อนนะครับคราวนี้ select all นะครับถ้ามีเครื่องหมายถูกทุกช่องหมายความว่าช่องนั้นคือเราต้องการให้พนักงานทำงานแต่คราวนี้องค์กรผมนะครับ หยุดวันอาทิตย์และนักขัตฤกษ์นะครับนะ Sunday ครับเจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบแปดผมไม่ใส่เพราะว่าพนักงานผมหยุดงานวันอาทิตย์นะครับแล้วก็มาเทียบกับวันที่จริงๆว่า เดือนนี้มีวันหยุดนักขัตไหม องค์กรผมไม่มีนะครับก็คือทำงานเต็มเลยยกเว้นวันอาทิตย์นะจากนั้นด้านมุมขวาครับ in time in time หมายความว่าองค์กรของคุณเนี่ยพนักงานต้องเข้างานก่อนกี่โมงนะครับแน่นอนครับทั่วไปเลยครับของผมคือแปดโมงเช้านะครับ out time คือนะครับองค์กรของผมเลิกงานกี่โมงนะครับ องค์กรผมนะครับมีแค่ช่วงเวลาเดียวนะครับคือ เข้างานตอนเช้าออกงานตอนเย็น แต่บางที่นะครับ มีการพักเบรกตอนเที่ยง ก็สามารถที่จะกำหนดเวลาได้เหมือนกันนะครับนะ อ่ะของผมขอเลือกเป็นง่ายๆก่อนครับ คือช่วงเวลาเดียวคือ สิบเจ็ดนาฬิกา ส่วนเขา working day นะครับ ให้เลือกเป็น หนึ่ง หมายความว่าในเงื่อนไขเนี้ยแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเท่ากับ หนึ่ง วันในการทำงานนะครับ จากนั้นกด add add หมายความว่า add เวลาเนี้ย ไปตามวันที่ที่เราติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ นะครับ ยิงช่วงเวลาไปตามวันที่เราติ๊กไว้นะครับ เห็นไหม จากนั้นนะครับ เวลานะครับก็จะไปอยู่ในช่วงวันที่ที่เราเลือกไว้ นั่นคือวันที่คุณต้องทำงาน และคุณต้องมาทำงานก่อน แปดโมง เลิกงานหลัง ห้าโมงเย็นนะครับ จากนั้นกด save ครับ กดโอเค แล้วก็ and return ครับผม สังเกตนะครับ วันนี้นะครับ วันที่จริงๆคือวันที่ยี่สิบหกนะครับ มันจะไม่คำนวณวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือว่า ช่วงเวลาเข้างานและออกงานนะครับนะ ตามนี้เลยนะครับนะ คราวนี้นะครับ สมมุตินะครับ บางองค์กรนะครับ มีการพักเบรกตอนเที่ยง และมีการทำงานที่ไม่เท่ากันในแต่ละวันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ step แรกเลือกพนักงานคนนั้นมาก่อนนะครับ หรือ เลือกทั้งกะ หรือเลือกทั้ง Department ที่คุณรู้อยู่แล้วว่า ตารางงานของเขาเนี่ยเข้างานกี่โมงนะครับนะ โอเค กด บวกช่วงเวลาครับ จากนั้นนะครับ นะ ถ้าแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เข้างานไม่เหมือนกัน เราก็เลือกเฉพาะช่วงเวลาที่ จะตั้งเวลาก่อนนะครับ สมมุตินะครับ วันที่หนึ่งถึง วันที่หกนะครับ พนักงานผมคนนี้นะครับ สัปดาห์นี้เข้างาน เจ็ดโมงนะครับ แล้วก็มีการพักเบรกตอน สิบเอ็ด โมงนะครับ อ่า เราก็เดย์เขาให้เลือกเป็นครึ่งวันนะครับ เพราะว่ามีการพักเบรกตอนวัน จากนั้นกด add จากนั้นนะครับ ก็จะมีการ สแกนใบหน้าหลังจากพักเบรกนะครับ ก็คือตอนเที่ยงนะ สมมุตินะ แล้วก็นะครับเลิกงานตอน สี่โมงเย็นนะครับผม จากนั้นทำเหมือนเดิมครับ แอดเวลาเข้าไป นะครับ หมายความว่าสัปดาห์นี้ครับ พนักงานคนนี้จะต้องเข้างานก่อน เจ็ดโมง และมีการสแกนหน้าตอนพักทานข้าวตอนกลางวันนะครับนะ แล้วก็กลับมาสแกนอีกครั้งหนึ่งก่อนเที่ยง ถ้าเลยเที่ยงถือว่าสาย แล้วก็หลังเลิกงานคือ สี่โมงเย็นนะครับนะ คราวนี้สัปดาห์ถัดไปนะครับ เขาทำงานแค่ สามวันนะครับนะ จันทร์พุธศุกร์นะครับ แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วงเที่ยง นะครับ ถึงสองทุ่ม ก็ทำหลักการเดิมครับ เราก็มาใส่ช่วงเวลาให้เขานะครับ อยู่ที่ เอช อาร์ นะครับ บริหารข้อมูลนะครับ ตรงนี้ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับผม ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ คือขั้นตอนการดู report นะครับ หลังจากที่เราสร้างชื่อพนักงานแล้วนะครับ ส่งชื่อพนักงานที่หน้าเครื่องแล้วนะครับ มีการนำหน้าบุคคลนะครับ มา match กับชื่อแล้ว มีการสร้างเงื่อนไขนะครับ Shift กรอบการทำงานอย่างถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดู report พนักงานนะครับผมนะ หลังจากที่เรา run เครื่องมานะครับผมนะครับให้ลูกค้านะครับมาที่หัวข้อ Attendance Management นะครับ แล้วมาที่หัวข้อ Put Record นะครับ การดูแบบแรกนะครับ คือการดูแบบง่ายๆนะครับนะ ให้เราเลือกเดือนที่เราต้องการดูนะครับนะ เดือน สี่ เดือน สาม นะครับ ถ้ามีย้อนหลังก็ดูได้นะครับนะ ดูได้ย้อนหลังไม่เกิน สาม เดือนนะครับผมนะ คราวนี้เจาะจงแยกอีกนะครับ สามารถที่จะดูซอยย่อยทีละแผนกได้นะครับผม หรือนะครับ จะดูแบบรายบุคคลก็ได้นำชื่อพนักงานมา search หรือว่านำ ไอ ดี ของพนักงานมา search ก็ได้นะครับ จากนั้นก็จะขึ้นชื่อเฉพาะพนักงานคนนั้นๆที่เราต้องการเจาะจงดูพฤติกรรมในการเข้าและออกงานนะครับนะ คราวนี้นะครับ องค์กรผมนะผมชื่อแชมป์นะครับ ผมทำการทดสอบนะครับไป สาม วันนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับนะ อ่าบอกก่อนนะครับ ในหน้านี้จะเป็นของเดือน ห้า นะครับ เลือกจากตรงนี้ จากนั้นนะครับจะเป็นวันที่ ศูนย์ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ก็คือวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ของเดือน ห้า นะครับนะ ถ้ามีการบันทึกเวลาทุกวันนะครับ ก็จะมีเวลา in out in out in out นะครับ เรียงมาอย่างสวยงามนะครับ ตามลำดับแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ไอ ดี พนักงานนะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ เรียงลงมาตามลำดับที่กำหนดไว้ แล้วก็จะมีชื่อที่เราสร้างไว้นะครับนะ จากนั้นก็จะมีเวลาพนักงานต่างๆ วิ่งเข้ามานะครับนะ ดูแบบแรกครับ ยี่สิบหก นายแชมป์มาทำงาน เจ็ดโมงสี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด นะครับ มาสาย หก นาทีนะครับ ตรงนี้นะครับผม นะ อันนี้การดูแบบง่ายนะครับนะ คราวนี้นะครับลูกค้านะครับ ไม่ใช่ว่าเพียงแค่ดูได้อย่างเดียว สามารถจะ Export ไฟล์นะครับ ออกไปข้างนอกได้นะครับ เป็นรูปแบบเดียวกันกับที่เราเห็นในเบราว์เซอร์ แต่เป็นรูปแบบของ Excel นะครับนะ การดูรูปแบบที่สองนะครับ จะเป็นการดูแบบ Advanced นะครับ คือการดูที่หัวข้อ Attendance Report นะครับนะ ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปครับ คราวนี้นะครับ หัวข้อนี้นะครับ ก่อนการดูทุกครั้งนะครับ เราต้องทำการ process ก่อนนะครับอ่ะเลือกชื่อพนักงานทุกคนนะครับ แล้วกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ สีเขียว เพื่อให้ระบบเบราว์เซอร์เนี่ยครับ เข้าไปคำนวณ in out และคนมาสาย ครับ หลังจากที่ตัวเบราว์เซอร์นะครับ process แล้วนะครับ เราดูแบบเจาะจงง่ายๆเลยนะครับ แบบนายแชมป์เนี่ยนะครับ คนนี้นะครับ เห็นไหมนายแชมป์ ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับ เห็นไหม มาสายนะครับ หนึ่งวันนะครับ รวมมันเป็น หก นาที เห็นไหมครับ ถ้ามีการ run มาทั้งเดือนเนี่ย จะทำให้ เอช อาร์ นะครับคำนวณ การมาสายได้ง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้ถ้าจะเจาะจงก็เจาะจงได้ครับว่าดูนายแชมป์เนี่ยมาสายวันไหนบ้างนะครับ ก็เลือกมาด้านหลังนะครับ แล้วก็หัวข้อ Detail นะ นายแชมป์นะครับ เห็นไหม วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ นายแชมป์นะครับ มาสาย หก นาที เห็นไหมครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ และคราวนี้ยังสามารถที่ Export ข้อมูลออกเป็นหลักฐานให้พนักงานดูได้ด้วยว่ามาสายวันไหนบ้างนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ การบริหารข้อมูลของเราก็จะง่ายขึ้นเยอะครับ ดีกว่าการดูข้อมูลภาพรวมที่จะมีเวลา in out ดูแบบยากมากครับผม ต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอน เล็กๆน้อยๆที่อยากให้ลูกค้าสามารถที่จะสร้างไว้หรือกำหนดไว้ทำไว้นะครับ คือการกำหนดวันหยุดประจำปีนะครับนะ ให้เรามาที่หัวข้อ System Setting นะครับ หัวข้อ Holiday Management นะครับ จากนั้นนะครับเลือก Add นะครับ เลือกนะครับวันสำคัญนะครับของ การทำงานของพนักงานครับ คือเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ซึ่งวันนั้นนะพนักงานจะต้องไม่มาทำงานนะครับนะ ผมขอเลือกวันที่สามมิถุนายนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับผม แล้วก็ remark ครับผม ผมก็ใส่ไปวันแม่นะครับ หัวข้อนี้เราใส่เพื่ออะไรนะครับ บางครั้งนะครับใน shift ในกรอบการทำงานอ่ะเราไม่ได้เลือกวันนักขัตไว้นะครับ หมายความว่าถ้าวันนั้นนะครับเป็นวันหยุดนะครับ แต่ว่าเราอะติ๊กให้พนักงานมาทำงาน คราวนี้ในซอฟต์แวร์นะครับการ process เนี่ยมันจะกลายว่าพนักงานคนนั้นขาดงานไปหนึ่งวันจำเป็นที่จะต้องใส่วันหยุดประจำปีนะครับผมประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับผม